สวัสดีค่ะ สวัสดียามบ่ายๆค่ะ
สวัสดีครับผม ขอกันช่วงบ่ายครับผม
แม่นจ้ะ
หลังจากกินข้าวเที่ยงแล้วเนาะ
ไป
มาลุยต่อกันอีพีสองครับผมหมานบ่หมานเนาะพิกัดเดิมพิกัดเก่า
แม่นจ้ะ
บันผือครับผมอำเภอรัตนบุรีเนาะ
ค่ะ
จังหวัดสุรินทร์
ลุย
ไว้นู่นเต็มพี่น้อง
ลุ้นกันต่อ
นี่คือต้นเลย
สู่อีก อ้าว มาเบิ่งกล้วยนี่นำกัน เป็นจังไดคือหูใหญ่ๆหน่อยเนาะ
หูใหญ่ หูใหญ่ครับไอ้หูคูสิติ้งหลายตัว อุ้ยเลือกคักจริง
โอ้โห
มันสั่นที่ดีเลย
อืม ไห้
อุ้ยลงสั่นที่ดีเลยดูดิ
อันนี้เด้เด้เด้เขาเห็นดื้อดะดื้อดะ
ดึบดับดึบดับแล้ว ดึบดับแล้ว งาน หนึ่งตัวโอ้เด้สอง
อืมคากระเป๋า สอง
นี่
นั่นนั่นนั่นแม่นซับหรอบ่
ใส่ละ พูด
เอาอีกทางตานลงเลย
พูดยังไงเลย ดินไหลลง ดินเปียกก็คือดินแห้งดิ อืม อืม ตัวที่สอง ตาหักไหนนะ
โอ้โหโอ้โหโอ้ตากล่องพ่อตากล่องล่ะ
อืม
ไห้คือบด
อ้าว
อืม
ตัวที่สองไข่เต็มท้องเลย
มันแห้งเหลืองเออเฮอเลยตอนนี้
ยังไง ที่ทางไหน
อืม
เสียงยังล่ะ ถึงแง่ง ควัดขึ้นดูนี่บ่
ไห้บ่มี อืม มันมุนหรือบ่
ชักเลยลึกแห้ง หมดละมั้ง
อืมเว้ย
เอ้ยนานว่าละตัว
เรียบร้อยดีบ่เป็นหยัง
มนอุยปุย
ขัวขัว
ขัว
เมื่อจอย
จ่อย
ทม
หูละสองหูละสามนี่เนาะบางหูเนาะ
แม่นจ้ะ
บางหูก็อยู่ตัวเดียว
โอ้นี่เด่นนี่เด่นอ้ายนี่นี่
โอ้ยขวดเต็มเลย ที่โป้มก็หลาย
อืม อันนี้ อี พี แรกของเราก็ได้เครื่องถังหน่อยเนาะ
อืม
เครื่องถังอยู่
ทาง
ถ้าอยากมาขุดก็มาขุดเด้อจ้ะ บ้านผืออำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์แต่รอบนี้สีสิขุดอย่างๆนี่
นี่เปียก
<laughs> ดินเปียก ผิดขาด
โอ้ยติดหักใหม่แล้ว
โอ้ เห็นตูดปะเห็นตูดนั่นเด่นเด่
เห็นตูดเห็นตูด
โอ้เห็นอยู่เห็นอยู่เห็นดึบเหลื่อมอยู่นั่น จับเด้อ เอากว้างๆกว่านั้น โอ้ยตากล้อง
นี่
เด่น ตัวเดียวนะ มีอีกบ่ เมิด
ตัวเดียว
หูกันหน่อย ตัวเมีย วัด หูใหญ่ ไอ้อวยตัวไหนนั่งน้ำเนี่ย
พี่น้องพี่วะ กล่องนี้เพิ่งเขาที่ข้างเยอะเลยพี่น้องนี่ เฮ้ย รวยอยู่เสาเดือนเลย
กะคู่เฮียที่จากหลังนี่
เรื่องกับพี่คู่ลมพร้อมนี่
<laughs> วอยวอยเปียกเปียกได้จ้ะอื้อตกหลุมทำ
แปด อุ้ยนับหูไปได้เลยหนึ่งสองสามสี่ห้า
ตกอู้ยแล้วเบิ่งตัวนั้น นั่นนั่นน่ะ
หกเจ็ดแปด
โอ้ย
เก้าสิบอู้หู
โอ้ย
เอาแต่ไกลๆนี่เห็นได้นี่ ที่แถวเลย
โอ้
หลายแห่งเนาะ
สมพอ
เอารุ่นหูแฝด
เยอะเออ
นี่หูแฝด
เข้าตาเด้ แฝดสิอยู่บ่อยู่จักโต
โอ้โหคือลมแต่เนาะลงเลิกแท้
อือหางไหมใหญ่ข้างใต้
อุ้ยลมแต่เดือด
มันจะอยู่แถวนั้นละ
อืมลมคักเลย ขุดขึ้นมาแล้วก็บ่หูนี่ ตกโผงวะ รั่ว นั่นหางใหม่
บ่มันจำมาขุด
ดินแก่นเนาะ
ดินแก่นเนาะหูย ตกผงแต่ละบาทปุ๊บปับปุ๊บปับมีเด่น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 เห็นพอแล้วพอแล้วพอแล้วตะกุยดินออกมาแล้วอันเด้ตัวหนึ่ง
นี่ดิขึ้นมาแล้วตรงนี้
เอาเอาเอา หนึ่งตัว อันละอยู่นั่นละเขาเห็นอยู่
นี่ดิ
สอง
สอง ฝุ่นลงล่างอีก
อืม
สามจับตูดอยู่ฝุ่น
นั่นเด่นได้เห็นหัวเลยนะ
เรื่อมใกล้ๆ นี่แฝดบ่ต่ำกว่าสามหรอ
ที่ยังอยู่สองตัวตัวนี้ สามบ่
สามแล้ว
สามแล้วจ้ะ อุ้ยไข่เต็มท้องเลย
มีสี่บ่
รุ่น นั่นเอียง โอ้
ไม่สมไม่สม
แมงดำ แมงสม กิ่งครูเลย
เมื่อสาม
สามตัวจ้ะ อุ้
เจ้าหูใดหรือเปล่า
ยอ่อนซอนเอาหวยใดเนาะ นี่
นี่ไรครับ
พูน พูน พูน
นั่นไง
พูนปาดพูน ตัวใดเอาตัวนี้ก่อนเอาตัวพูนก่อนบ่
ยังไง
ปาดหูใหญ่ๆจริงๆมีสองตัวได้นี่
ยังไงคู่คู่คู่เดียวตัวใหญ่ไง
เอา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 
โอ้ยพี่
ขาล็อก
ยินเลยโอ้ยหลายครับ
<laughs> หัวเข่าล็อกเดี๋ยวก่อนจะเข้า ก็
จะอีหยังหรอก
<laughs> ลูกว่าขึ้น
จักว่าอีหยังครับ
<laughs> โอ้กันพอหูได้กับนางแมพพอหูได้กับนางคุกเข่าคุกเข่าเนาะมันล็อกตัวขาคนก็ได้ ที่ขาสิเพแล้วล่ะนี่สิได้เก็บเห็ดบ่นี่บุกแม่งอีนู่นโฟด โอ้ย ขาเพก่อนก็อ่อนซ้อนเด้อ ให้ ผอนแต่เครือ นั่นละอยู่นั่นละคอยว่าอยู่นั่นละจก
จะเครื่องหน่อยเลย
พอเลยแหละ
พุด ลึกๆเลยเสะเดือนค่าเครือค่าอะไรไปบ่ได้เลยติดมุม
อืมบ่ได้ อันนี้บ่ได้เด็ดนี่นี่
ติดปุ่ม
เออนี่แหละใหญ่สุดเพิ่นซ้ำนี่แหละจ้ะนี่
นี่ประมาณคิวเขาเนาะ
ประมาณ
นี่คิวเขาเป็นอะไร
ไปได้ขุดซอยไปก่อน พอได้ ตื่มกันไวๆ
เนี่ยคุยไงเถอะ
อืม
คุยที่โปมบ่
แม่น
แม่นบ่ ที่โปมกินเงิน โปม
ไปเดี๋ยวขุดซอยบอกคนกันด้วยค่ะพอได้ตื่มกันเร็วๆพอได้เมื่อ
บ้าน
งาน สิคำแล้ว
เข้าปลาแล้วครับผม
มาอยู่ค่ะ
นี่ประมาณครับผมเครื่องถังเนาะ
เดี๋ยว จ้ะ
ทั้งสอง อี พี แล้วครับผม อี พี หนึ่ง อี พี สองเนาะ
จ้ะ
เมื่อยแห้งพี่น้องวันนี้เมื่อยอีหลี
เพิ่นบ่คือตอนดินแห้งเนาะค่ะขุดม่วน
เพิ่นสิอยู่บ่หลายนะสิอยู่ส่วนหลายสิเป็นหูละตัวเลยส่วนหลาย
แม่น
หูละตัว
ตอนดินแห้งนั่นสิ
นี่
แก่นอยู่ขุดยากแต่ว่าอยู่หลาย
นี่แห่งนี้เป็นสิบก็มีเนาะ
แต่ว่าฝนเปียกแล้วขุดง่ายแต่อยู่หูละโตสองสามโต
เนี่ยเมื่อย เมื่อยกว่า กลับบ้านเนาะ
จ้ะ
จะพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามครับผมคลิปหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เมื่อยหัวบอกแล้ว
ไง นี่มาเบิ่งโอ้ก็หลายอยู่พออยู่พอกินอยู่เนาะค่ะ
โอ้ยหลาย
แม่น
นี่ก็ประมาณหกร้อยกว่าตัวคนละ
จ้ะ
ไปบ้านครับ
คุณยายคุณยายหลงทางเด้อจ้ะบ่ฝนเสาเดือนได้ไปพ้ออยู่กลางป่า จอยออกมา ถอยออกมายังจ้ะคนแม่
ยังอยู่สองจ้ะ
ยังอยู่สอง
ว่าบ่พอสายเจยกันดิบุญว่า มาตลอดเอ็ดคุณได้นี่
ทางดำพูนแล้วจ้ะทางดำพูนหัวทางดำ จ้าใกล้อยู่
เอาคอยขี่รถไงนะเพิ่นจ้ะเพิ่น
จักคนแม่หลง
หกจ้ะ
หกโอ้ย นี่แต่มาพอบ่ฝนเสาเดือนพอเด้อค่ะนี่
อ่ามา ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อสาวเดือนเลย
ค่ะแม่
โอ้ยเขาเขาแก้คุณเห็นบ่น้องคุณสุยาเห็นบ่
เดี๋ยวก็มี
เออ เขาแก้คุณแล้วเขาขางคุณแล้วบัดนี้ เออ เพราะเขาทั้งพี่ทั้งสุดทั้งพี่เพิ่นเขาสุดทั้งคุณบัด
อืม
เออ เขาอ้อมสุดทับคุณ
นี่มันไม่ปามก็พูนบัด
เออ มันเจ็ดพันไร่พุ่นเนาะ
แม่นค่ะ
แม่นออกมานี่ก็บ่ได้เมียบ้านได้เฮานี่สิเป็นบ้าอยู่นี่
แต่รู้ว่ารู้ว่ารู้แล้วรู้ว่าเป็นทางแล้วก็ยังดีเนาะค่ะเนาะ
เออแม่น
ก็บ่ค่อยเกี่ยวกันคุณก็
เดี๋ยวรออีกเบิ่งอีกสองคนเด้อค่ะบ่ฝนเขาไปรับอยู่ค่ะทั้งหมดหกคนเนาะ
อ่าหกคน
ฝนกะสิมาโอ้ยคันว่าบ่ได้เอาบ่พอกันนี่โอ้ยฝนตกเปียกคัก
โอ้ยเปียกหมดเลย
โอ้ย
โอ้ยตะนาย
ค่ะรอชมเนาะค่ะเนาะ มาแล้วออกมาแล้ว <laughs> ออกมาแล้วค่ะออกมาหมดทุกคนแล้วปลอดภัยแล้วค่ะยังแต่
ลอยไรเนาะ
ยังแต่ถารถยังแต่ถารถกลับบ้านเนาะ
ปลาเจ็ดร้อยไรนะโมเมนต์ธรรมดา
จ้ะ ปลาเจ็ดพันเจ็ดพันเจ็ดพันไร
โอ้กูอยากหัวคนหลงป่า
อุ้ย <laughs> ปลอดภัยแล้วเด้อค่ะ รอรถมารับค่ะ ขึ้นรถแล้ว ปลอดภัยแล้วค่ะ กลับบ้าน <laughs> กลับบ้านแล้ว ส่งจน <laughs> กลับบ้านยาย ปลอดภัยแล้วค่ะ
โชคดีโชคดี
โชคดีเด้อค่ะ <laughs> โชคดีค่ะ ค่ะเบอร์โทรอยู่ในแม่เอง จ้าได้เลยบ๊ายบายค่ะโชคดีค่ะ
ไปหอดพูดกลางป่า